ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคดอนบกพาเลาะพามาเบิ่งยายไพล้างเห็ดตะโล่ครับ เราไปเก็บมาได้บักหลายหนึ่ง ฝนตกค่ำครับ
นี่เด้อค่ะเห็ดตะโล่หามาใหม่ๆ แล้วมันสิมีขามีตีนมีขี้ดินอยู่ตีนมันนี่ก็มาฮอดก็มาปาดออกจังซี่ ปาดออกเฮาก็ขูดออกเก็บออกวางใดมันมีขี้ผงก็เอาลงน้ำไว้ อันนี้มันปาดมาตั้งแต่หม่องเก็บแล้ว อันนี้โตมันแก่เด้อค่ะทางในมันก็เป็นดอกจังซี่ ทางในมันเป็นดอกมันเป็นฝุ่นตัวนี้กินแซ่บนี่ กินแซ่บคือกันนี่ทางไหนมีฝุ่นก็เอาออก ตัดขามันออก
นี่ครับ เบิ่งวิธีล้างของเราครับ
นี่ก้นมัน ก้นมันอยู่ว่างมีขี้ดินนั่นว่างเหงามันอยู่นี่ตัดออก มันก็เกลี้ยง
เรากลับมาแช่น้ำเกลือไว้นะครับ
แช่น้ำ
แช่น้ำเกลือไว้ให้มัน ล้างอีกสองน้ำมันก็สิสะอาดนะครับ
บัดนี้
มื้อนี้เราไปเก็บมาพี่น้อง
เฮา ปาดขามันแล้วสมมติว่าเฮาปาดขามันแล้วเฮาก็เอาเกลือใส่น้ำเด้อพี่น้องนี่น้ำนี่ เฮาก็เอาเกลือใส่น้ำพอสมควร เฮ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยเฮ็ดหลายก็ใส่ให้มันสินัวจักหน่อยซ้ำนี่ กวนลงนี่บาดนี้ก็ตัดขาเห็ด ทิ่มลงไว้เอาไว้แช่ไว้จัก10 นาทีหรือ20 นาทีนี่เด้อพี่น้อง แล้วก็จังคอยซาวขึ้นซาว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 ล้าง ล้างแล้วก็ล้างใส่ตะแกรงกรองน้ำออกเอามาได้จักสองสามน้ำมันก็จะเกลี้ยง ดอกมันนั่นวางอันนี้ก็เอาขี้อันผงๆมันออก เอาแต่ดอกมันนี่สมมติว่าขามันอัน ขามีขี้ดินจังซี่ก็ปาดออก จับยากแน่มันมื่นปาดออกก็เอาถิ่มขามันก็สิเหลือแต่ดอกมัน เหลือแต่ดอกมันเราก็เอาแช่น้ำเกลือไว้ อันนี้ก็ตัดออก ไหนบ่งามก็ตัดออก อันนี้ตัดมาแต่ในดงพุ่น
แช่ไปโดนปานใดบาดในน้ำเกลือ
แช่ไว้จัก10 นาที20 นาทีเด้อพี่น้อง แช่ไว้ ให้ขี้ดินมันออกจากหัวมันขี้ดินออกจากตัวมันเนี่ย แช่น้ำเกลือไว้ ขามันก็ยังมียังขี้ดินอยู่
ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา
ปาดออก แช่ไว้
ปาดออกแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เนาะพี่น้องเนาะจักประมาณ
10 นาทีก็ได้
10 นาที 15หรือ20นาทีแล้วแต่พี่น้องสะดวกง่ายนะครับ
นะ
มื้อนี้ฝนก็ตกเนาะพี่น้องยายไพแล้วก็ไปหาเลาะเก็บมาบ่าวไก่ก็บ่ได้ไปนำเลาแล้วครับฝนตกแห้ง เราก็ได้มาหลายเติบได้พี่น้องหลายกว่ามื้อนั้นอีกครับพู้นล่ะโอ้เป็นวุ้นเลยครับ
ดากมันไม่ขี้ดิน เอิ้นเห็ดวุ้นเห็ดตะโล่ <laughs> แช่น้ำไว้
เห็ดตาโล่พี่น้อง นี่ใส่หม่องปาดออกเบิ่งพี่น้องเพิ่นอยากเพิ่นว่าล้างง่ายบ่
ตัวนี้ผัดปาดอยู่กับต้นเงามันน่าจะได้ดง
ล้างให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า
นี่ต้นนี้มันมีเงาขี้ดินนี่เงามันลักษณะของมันปาดออกมันสิเป็นจังซี่พี่น้องนี่
อีเล่อยู่ครับขี้เงียมันเด้อพี่น้องขี้เงียมัน
นี่ เงียก้นมันเด้อค่ะ เงียก้นมันคือขาเห็ดนี่ล่ะนี่
นี่พี่น้องนี่มันอันตีนมันยังเป็นแนวนี้ครับดำๆนี่
นี่ตีนมันขามันนี่หัวมัน บาดนี้มาฮอดเฮาก็มาตัดออก ตัดออกจั่งซี้ ก็ใส่น้ำเกลือไว้
เราได้หลายเติบเลยครับประมาณ2 กิโล3 กิโลครับมื้อนี้เราไปสอยมา บ่าวไก่เฮ็ดเวียกอยู่เถียงครับ แต่ว่ามีพี่น้องผมว่าโอ้ยล้างให้เบิ่งแหน่เห็ด
ล้างบ่ยากดอก
ตาโล่ล้างแนวใดเฮ็ดกินเฮ็ดแนวใดเฮ็ดจั่งใดกินบาดนี้บอกเพิ่นแหน่เอาวิธีเฮ็ดกินเฮ็ดแนวใดกินมันจั่งสิ
เฮาก็ต้มคือเห็ดธรรมดานี่ล่ะค่ะใส่เกลือใส่ปลาแดกบักพริกหอมก็เฮานี่ล่ะ เฮาก็น้ำเดือดเฮาก็เอาลงไปต้มให้มันสุก ต้มให้สุกมันก็นัวแซ่บเฮาก็พอแล้วบ่ต้องไปใส่บักขามดอก
คันพี่น้องสิเอา
ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดกินดิบนั่นก็เฮ็ดได้ เพราะว่าเฮาก็ตำป่นปลาต้มปลาป่น ป่นก็คือป่นปลาเฮานี่ล่ะใส่พริกเกลือปลาแดกคือกัน แล้วบาดนี้เฮาแซ่บในปากเฮาแล้วเฮาก็เอาเห็ดนี่ลงไปคนคนคนก็กินได้ คันสิเฮ็ดสุกก็เอาตัวสุกมันนี่ไปคนใส่นี่เอาตัวสุกเฮาต้มแล้วนั่นไปคนใส่ก็ได้ คันบ่กินดิบถ้ากินดิบหลายมันย้านมันยึงแต่มันก็แซ่บกว่ากันกินดิบแซ่บกว่าต้ม ต้มก็แซ่บ
นี่ครับพี่น้อง คำแล้วยายไผ่แล้วก็ ล้างแล้วส่วนหนึ่งนะครับล้างแล้วส่วนหนึ่งเฮ็ดแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ต้มไว้นี่ครับพี่น้องสิสุกแล้วครับ ต้มแล้วสุกแล้วเราก็ได้เห็ด ไข่มานำครับ สิสุกแล้วครับเดือดบึกๆเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคือหยังนี่
กินใส่กันไว้
นี่เราต้มไว้แล้วเราแกงแม่แกงก็ได้ว่าแกงเห็ดตาโล่ก็ได้ครับ เราก็ใส่ข่า
ใส่คือบ่มีหรอกค่ะ
ใส่ข่าใส่พริกใส่น้ำปลาแดกใส่พริกแนวนัวเฮาละพี่น้องป้อมลงใส่โลดครับเราเฮ็ดไว้แล้วย่านบ่ทัน
แกงคือแกงเห็ดละโงกนี่ล่ะ
แกงคือแกงเห็ดเฮาธรรมดานะครับเราย่านบ่ทันกินแลงเราซัวเราสิล้างแล้วพี่น้องเราก็เฮ็ดไว้ม้วนหนึ่งเฮ็ดไว้แต่กิน ซัวเราล้างแล้วม้วนเฮ็ดกินมันก็สุกพอดีนะครับอันนี้เราก็พอจะเอา ลงพี่น้องนะบ่าวไก่สิตักให้เบิ่งหน้าตาของเพิ่นบัดยามมัน
ยามมันสุก
ถูกไฟถูกหยังมันสิเป็นจั่งใด
ยามมันสุก
นี่มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ข้างในมันก็สิมีสีเหลืองจักหน่อยเพราะว่ามันสุกมันก็บ่ใสคือเก่า
ถ้าอยากกินดิบก็ป่นกบป่นปลาใส่
นี่ครับเห็ดไข่เราก็ได้โอ้ยอายหวนๆพี่น้องเอ้ยมาเป็นตาแซ่บแท้ โอ้ยพุ่นล่ะนี่เห็ดไข่ดอกบักใหญ่พี่น้องได้เอาลงเป็นดอกแล้วเด้
<laughs>
ใส่หัวเสียงไข่ใส่บักพริกเข้านี่ล่ะครับใส่
ตำหอมตำบักพริก
ผงเบิ่งบ่าวไก่ซิมจักบาทก่อนเด้อพี่น้องอดบ่ได้แล้วโอ้ยอายทวนๆเป็นตาแซ่บอดบ่ได้แล้วพี่น้อง โอ้ยลวกลิ้นพี่น้องนัวล่ะนัวล่ะ เข้าท่าเข้าท่าปรุงก่อน แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้วแซ่บแล้วปรุงก่อนปรุงก่อน โอ้ยไฟแดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ย
กินดิบได้เด้อค่ะเห็ดตะโล่
พี่น้องละไอทวนๆโอ้ยมาเด้อพี่น้องมากินแกงเห็ดตะโล
เห็นหงอยู่บ่ล่ะ
มีแต่ไอแบบฮ้อนๆพี่น้องสดๆร้อนๆเนี่ยเพิ่นว่าสดๆร้อนๆ
คันเพิ่นอยากกินดิบก็บอกเพิ่นป่นกบป่นปลาคนกิน
โอ้ยสิได้กิน กินดิบก็ได้ครับแต่ว่ามันก็อยากคันกินอิ่มแซ่บหลายก็อยากยืงแหน่พี่น้องสิตดใส่กันเด้
กินสุกนี่ละแกงคือแกงเห็ดธรรมดานี่ละค่ะ
พี่น้องล้างแล้วเนาะครับเนาะล้างแล้วสะอาดเฮาก็ไปต้ม
แช่น้ำเกลือเนี่ยเห็นบ่คันเฮาแช่น้ำเกลือบ่ดน มันก็ขาวงามออกนั่นบ่ยากจักเม็ดนั่น ขาวงามพุ่นน่ะเป็นวุ้นเลย มันบ่มีผงดอกมันถูกน้ำเกลือมันขูออกเบิดล้างเห็ดหยังก็สร้างต้องล้างน้ำเกลือแช่น้ำเกลือเด้อ เห็ดละโงกเห็ดบันปวกหมู่นั่น เห็ดขาวเห็ดดินเห็ดนางแหล่หมู่นั่นแช่น้ำเกลือจัก 10 นาที 20 นาที
บาดนี้ได้หลายๆแนวนี่เฮ็ดจั่งใดบาดนี้วิธีเก็บไว้มันมาสิกินเบิด
วิธีเก็บไว้ก็ต้มนึ่งให้มันสุกในสนะเนาะก็ต้มให้มันสุกซะก่อน
ต้
จังกรองออก
มมัน
ต้มน้ำเปล่าแล้วก็เทใส่กระจาดให้น้ำมันสะเด็ดแล้วจังเอาใส่ถุงใส่ตู้ไว้
เป็นอันว่าเฮาล้างแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาล้างแล้วเรียบร้อยบาดเฮาก็ต้มให้สุกต้มให้สุกบาดนี้เฮาก็มา
เป็นนั่น
พักให้มันสะเด็ดน้ำไว้เฮาก็เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเอาใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินได้หลายมื้อพี่น้อง
กรอง ได้โดน
คันใส่ซองแข็งนั่นบ่โอ้ยเอาใส่ได้กินยามแลงเอาไว้กินยามแลงพี่น้องยามมันบ่มีเนาะครับเนาะ
ยามบ่มี แกงใส่น้ำยะนางก็แซ่บเด้อพี่น้อง
บาดยามเฮาได้นั่นได้นี่เฮาก็ถิ่มป้อมๆๆลงมันก็
ต้มใส่ปูใส่ปลาพวกนั้นได้เบิด
แซ่บป่นปลาป่นกบป่นอันนี้เฮาก็ได้พี่น้องครับ นี่ล่ะครับวิธีเฮ็ดวิธีหยังน้อ บ่าวไก่เอาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็มีพี่น้องผมถามมาว่าล้างจั่งใดวิธีเฮ็ดกินเฮ็ดแนวใดเพิ่นว่า
บ่ยากดอก โอ้ยล้างง่ายล้างง่ายพี่น้อง เฮาไปเก็บมาแต่ดงเฮาก็บ่เอาขามันมานำเฮาเอามีดไว้สอยปาดออกปาดออกเอาเงามันไว้กับโตมันนี่
ก็เลยให้ยายไพเรามาสาธิตท่องจันทร์ให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งซี้ง่ายๆครับง่ายๆ
อันนี้ปาดมาแต่ในดงนี่ปาดขามาแต่ในดงคือสมมติว่าดอกมันอยู่จังสี่เฮาก็เอามีดปาดขามันปั๊บจังสี่เฮาก็เอาแต่ดอกมันขามันก็อยู่ขี้ดินมันก็ได้แต่จังสี่มา
ครับ
ยามไปเก็บ
หลายครับมื้อนี้ยายไพว่าพ้อบักหลายหนึ่งว่าซั่นแต่ว่าบ่าวไก่บ่ได้ไปบ่าวไก่คาเฮ็ดเวียกอยู่เถียงอยู่เรือนนะครับ
หลายอยู่ ไปกับหลานหลานก็ได้กระตาหนึ่ง
ยายไพเสียบักกะแลงไปกับอัน บ่าวบอย
กับบ่าวบอย
บ่าวบอย Channel นะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายเด้อเข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยายไพเราอุตส่าห์ไปหาเก็บเป็นเห็ดตะโลฝนตกค่ำเราแต่ว่าบ่าวไก่บ่ได้ไปแล้วครับบ่าวไก่ก็เฮ็ดเวียกนะครับ
หนาวเดี๋ยวนี้ ถือฝน
พายุเข้าหนาว เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยายไพให้บ่าวไก่ให้บ่าวทีมนำเด้อครับ
ภาคอีสานนั่น ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอัน
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ให้มา
ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อครับฝากติดตามบ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะไว้จักคนแหน่เด้อครับผู้น้อยๆแหล่ๆนี่แหละครับพาพี่น้องเลาะหาเห็ดหาปลาหาต่อนกไปเรื่อยๆฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนำพี่นำน้องไว้ในเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ยายไพสวัสดีพี่น้องเฮาแหน
ส่วัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
พูนหน่อไม้เราก็ได้เด้พี่น้องบ่แม่นไว้แต่เห็ดเด้
หน่อไม้สิต้มหน่อไม้เด้อพี่น้อง
พูน หน่อไม้ก็มีบ่แม่นว่าแต่เห็ดมากินนำกันเด้อครับพี่น้อง
ล้างเห็ดนึ่งไว้ก่อน ต้มไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย แกงมาละส่วนหนึ่ง ย่างส่วนนี่มันหลาย โอ้ย งามบ่